สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 18 นะครับ 18 เมษายน 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละ 4 คลิป 4 รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับสำหรับหุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะออก 20 กับ 26 นะครับเข้า 26 นะเข้าล่างนะครับเน้นบนแต่ไปล่างนะครับ ขออภัย ครับขออภัยครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับรอบเที่ยงนะ ครับรอบเที่ยงมีอะไรบ้าง วันที่ 18 นะครับ 18 เมษายน 2567 นะครับหุ้นไทยเที่ยง 012 นะครับเน้นที่ 0 กับ 1 นะครับรอง 2 นะถ้า 2 มาก็ 25 26 27 28 นะครับถ้า 0 กับ 1 มาก็ 50 51 60 61 70 71 80 81 นะครับตามนี้นะครับ เราดูใกล้ๆหน่อย โอเคเด่นนะครับ0 1 2นะครับเน้นที่0กับ1นะส่วน2ใครชอบก็จัดไปนะครับตรงนี้นะ ขอฟันธงที่1นะ1นะครับใครชอบก็จัดไปนะครับ เน้นที่1ดีกว่าส่วนชุดวินนะครับ5 6 7 8นะครับวินกับ0 1 2นะครับประมาณนี้นะครับ สายรูดสายวิ่งก็เน้นที่1เป็นหลักนะ2 0เป็นรองนะครับส่วน2เนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยงนะครับตามนี้เลยจบข่าวนะครับชนชอบใครจัดไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ พบกันใหม่หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยเที่ยงก็ออกเที่ยงครึ่งนะ เดี๋ยวนี้หุ้นมันออกไวออก ช้าออกไปออกตามจังหวะที่ตัวเองชอบอ่ะ ไม่แน่ไม่นอนเลยแต่ละรอบแต่ละครั้ง กว่าจะวนมาหาเลขที่นั้นไว้ถ้าเลยไปเลยแบบ เอาไม่อยู่ประมาณนี้เข้าใจอยู่ ครับ หุ้นไทยช่อง 9ครับ ครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เฮงเฮงเฮงนะครับ ครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ